คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งนะผมกับ channel พี่หมิวปั่น พี จี นะในเกมค่ำคืนค็อกเทลนะครับผมหรือในเว็บไซต์ เอส เอ็ม เก้าสิบเก้า หรือเกม Cocktail Night นะ โอเคก็วันนี้เป็นการซื้อ spin หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมก็เดี๋ยวเป็นงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับมา ข้ามไปเลยกันนะครับผม โอเคสิบครั้งครับต่อไปครับ เอ้ยเปิดได้ดีครับผมเตะซ้ายโอ้โหไม่ใช่แต่ก็ได้อยู่ โอเคมีไหมโอ้โหไม่มีครับผมไม่เป็นไรครับมา เปิดมาหนึ่งร้อยหกสิบครับผม ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เออมาอยู่ ไปต่อเออได้ครับผมโอเคสี่ร้อยสามสิบหก มีไหมเอ้ยยังมีครับ เอาว่ะได้เรื่องโอเคสี่ร้อยหกสิบ โอ้ยเรียบร้อยครับผมตอนนี้ไม่ทันไรก็ได้มา หนึ่งพัน แล้วนะครับผมยังขาดทุนอีกห้าร้อยนะเดี๋ยวต้องมารอดูพร้อมกันนะครับผมว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับคลิปนี้ไป โอ้โหไม่ได้วะ อืม โอเค ไปต่อเออยังได้อยู่ สวยสวยสวย เอาว่ะมาครับผมโอเค มาดีมาดีเอ้ยยังได้เอาเรื่อง ขอต่อได้ไหมโอ้โหไม่ให้ครับผมโอเคตอนนี้ได้มาสี่ร้อยแล้วนะครับมายังขาดทุนอีกร้อยหนึ่งนะแต่ตอนนี้ scatter เข้าเพิ่มไหมเข้าเพิ่มไหมเข้าไม่เข้าครับผม โอ้น่าเสียดายนะโอเคไม่เป็นไรครับ โอ้โหเคยังไปต่อได้ว่ะทุกคน เอาว่ะมีลุ้น scatter เพิ่มนะครับผมเพื่อเอาจำนวนครั้งเพิ่มนะครับมีไหมไม่มีครับผมแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเข้าทุนแล้วนะครับผมตอนนี้ได้เป็นกำไรนะแต่อีกสองครั้งไม่น่าได้ว่ะ เฮ้ยเอาว่ะยังพอมีลุ้นต่อเฮ้ยยังพอได้อยู่ โอเคมีไหมเฮ้ยมาครับผม โอ้โหยังไม่เข้าต่อนะโอเค เรียบร้อยครับผมคลิปนี้กำไรไม่ค่อยเยอะอะกำไรมาแค่ ร้อยห้าสิบหกบาทเองว่ะทุกคนมันได้ไม่เยอะนะแต่ ผมก็เสียวทุกคนเสียวถ้ากดกดเล่นต่อตอนนี้ผมว่าไม่ได้แน่เลยอ่ะเออเอาไงดีอ่ะอืม เดี๋ยวนะมันมีซื้อเป็นน้อยกว่านี้ไหมเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะครับผมเฮ้ยโอเคมีซื้อหกร้อยอยู่ครับผมมาเดี๋ยวลองดูนะครับการซื้อเป็นเป็นแบบ หกร้อยบาทนะครับผมอาจจะได้ก็ได้นะกำไรในวันนี้ ต้องลองดูก่อนครับ โอเคคิวเปิดมาให้ดีครับผม เอ้ยเอาเรื่องว่ะโอเคสวยสวยสวย มีไหมโอ้โหไม่มีครับผมไม่เป็นไร ไปต่อไปต่อ เดี๋ยวนะขอแค่กำไรของการซื้อในรอบนี้ก็ยังโอเคนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ได้ผมผมคือผมพอเลยนะครับผมพบว่าอ่าเซนผมมาบอกเลยนะว่าถ้าผมเล่นอีกเนี่ยไม่น่าจะได้นะครับผม โอเค ไปมาดีอยู่มาดีอยู่ โอเคมา ไม่ได้วะ ผมไปเข้าอีกอีกสามครั้ง โอเคน่าจะเรียบร้อยครับผมน่าจะไม่ได้แล้วล่ะวันนี้ โอเคก็ขาดทุนอีกแล้วทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ก็อุตส่าห์ได้ทุนคืนแถมได้กำไรมาด้วยนะครับแต่ไม่ชอบนะผมได้เลยตัดใจเล่นต่อนะครับผมแต่ก็ดีครับผมก็ยังได้ลองนะครับเสียไปสี่ร้อยก็ดีกว่าเสียไปพันห้านะครับผมถ้าเกิดผมกดพันห้าอีกรอบน่าจะเสียเยอะกว่านี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรครับก็เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันวันนี้ผมขอพอไปเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ